ว่า ใกล้สุกแล้ว
ภารกิจไปชิมลิ้นจี่ไปแล้ว เอา สุกหรือยัง
ใกล้สุกแล้ว
ดูสิ
อย่าไปถึงนะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู โอ้ยดูหนู
แม่มันมีลูกเล็กติดอยู่ด้วย นี่ไงลูกที่สุกแล้วมันจะเป็นมดเจาะอ่ะ
ใช่ไหม มันแดงยัง แดงแล้วระวังมด
เป็นยังไงนี่
นี่หนูมาดูพวงนี้ข้างล่างนี้นี่พวงนี้
ตรงไหน
เนอะดูพวงนี้ดิ
ตรงนี้ก็ด้วย
ไอ้เหนือบิดแล้วนะลูก มันหักแล้วนะเหนือต้องเด็ดมันออกแล้วนะน่ะ
ตรง
เหนือเหนือไปหักควันมันเมื่อกี้เนี่ย ลูกเมื่อกี้เนี่ย
ตรงนี้
ใช่ มันหักแล้วนะเหนือต้องเอาออกมา
เฮ้ยมดมด
น้องนิวไปเด็ดออกมาที่ลูก มีเนื้อไหมเพราะว่าน้องทำควันมันหักแล้ว โอ้เนื้อโอ้ลูก โอ
แต่ก็ไม่รู้ว่ามีเนื้อไหม
้ เอาแกะดูดิมีเนื้อไหมน้องนิวลองแกะดูลูกนึง หนูลูกแดงข้างล่างลูก ลูกนั้นน่ะแดงสุดน้องนิวเนี่ยลูกนั้นแดง
ไหน
นี่ไง ใช่ใช่ไหนดูดิ
ข้างหน้ายังไม่แดงนะ
อันนี้อันนี้ลูกเนี้ย
เฮ้ย
เอาลองดูดิมีเนื้อไหม นี่เริ่มแตกแล้วนะมันถูกฝนหนูเด็ดมาดิลูก มันถูกฝน เด็ดมาเลย
เด็ดขาต้น
เออแล้วหนูก็ชิมชิมดู ในห้องเหนือเหนือมีเนื้อไหม ว้าห้องเหนือ เอาของพี่นิวเลยลูก
เปรี้ยวไหมเปรี้ยว
เปรี้ยวไหม เปรี้ยวแต่อร่อยไหม เนื้อเนื้อเยอะไหมไหนดูดิ
แต่ว่ายังไม่สุกหรอก
มันยังไม่สุกดีไงนี่เห็นไหมไหนของพี่นิวล่ะลูก
เดี๋ยว
ของพี่นิวน่ะลูกแดงกว่า
นี่ลูกแดงกว่าแต่ว่ามันอยู่บน นี่ไงลูกแดงกว่า ไม่ก็
อ่ะเหนือเหนือไปบิดอีกแล้ว
แต่มันไม่หัก
<laughs> ไหนหนูดูดิ
ใช่
ไหนแม่ดูหน่อย เอากัดดิ เอาชิมดูดิ
เปรี้ยวหรือหวาน
อุ้ยเนื้อเยอะนะ เนื้อเยอะอยู่นะ
จิ้มพริกเกลือ
กินพริกเกลือ ดูสิ
แม่สีลองชิมสิ
ไม่เอาอ่ะ
แม่สีลองชิมดูสิ
ดูพวง
อร่อย
พวงใหญ่ๆ
แม่สี
มันยังไม่สุกอ่ะ มันเปรี้ยว
ลองชิมดูสิ
มันเปรี้ยวมากเลยนะเหนือ เอาเหนือเข้าไปดูใกล้ ใหญ่มากเลย เปรี้ยวนะ เปรี้ยวแต่อร่อยใช่ไหม
อืม
เปรี้ยวแต่กินได้
อืม
มันยังไม่สุกไง
กัดปากเลย
มดเหรอ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
เหนือต้องเอามันสุกก่อน
กัดปากว่ะ